ปัจจัยแห่งทุกข์และความดับแห่งทุกข์โดยอเนกปริยาย ภิกขุทั้งหลายถ้าจะพึงมีผู้ถามเธอทั้งหลายอย่างนี้ว่า จะมีประโยชน์อะไรเพื่อการฟังกุศลธรรมอันเป็นอริยะเป็นเครื่องนำออกอันให้ถึงปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ เธอทั้งหลายพึงตอบเขาอย่างนี้ว่า มีประโยชน์เพื่อรู้ธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างตามความเป็นจริง ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่า ท่านทั้งหลายกล่าวอะไรว่าเป็นธรรมสองอย่าง เธอทั้งหลายพึงตอบเขาอย่างนี้ว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่านี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะอุปธิเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอุปธินั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆ จะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้น ย่อมเกิดขึ้นเพราะสังขารเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งสังขารนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆ จะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งวิญญาณนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆ จะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะผัสสะเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสะนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะเวทนาเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งเวทนานั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะตัณหาเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆ จะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอุปาทานนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆ จะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้น ย่อมเกิดขึ้นเพราะความริเริ่มเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งความริเริ่มนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิด นี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าทุกใดๆที่เกิดขึ้นทุกทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นเพราะอาหารเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอาหารทั้งหมดนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่า ทุกอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมดย่อมเกิดขึ้นเพราะความหวั่นไหวเป็นปัจจัยนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งความหวั่นไหวทั้งหลายนั่นเองทุกข์จึงไม่เกิดนี้เป็นอย่างที่สองภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าความดิ้นรนย่อมมีแก่ผู้อันตัณหาทิฏฐิและมานะอาศัยแล้วนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่าผู้ที่ตัณหาทิฏฐิและมานะไม่อาศัยแล้วย่อมไม่ดิ้นรนนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่าอรูปภพละเอียดกว่ารูปภพนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่านิโรธละเอียดกว่าอรูปภพนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นอีกบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่า ให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่านามรูปที่โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกที่หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เล็งเห็นว่านามรูปนี้เป็นของจริง พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า นามรูปนั่นเป็นของเท็จนี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่านิพพานที่โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกที่หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เล็งเห็นว่านิพพานนี้เป็นของเท็จ พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่านิพพานนั้นเป็นของจริงนี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นเนืองๆซึ่งธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบอย่างนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าการพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างเนืองๆโดยชอบจะพึงมีโดยปริยายอย่างอื่นบ้างไหม ให้ตอบเขาว่าพึงมี ถ้าเขาถามต่อไปอีกว่าพึงมีอย่างไรเล่าให้ตอบเขาว่าการพิจารณาเห็นเนืองๆว่า อารมณ์หรือสิ่งที่น่าปรารถนาน่าพอใจที่โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกที่หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เล็งเห็นว่าเป็นสุข พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่านั่นเป็นทุกข์นี้เป็นอย่างที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองๆว่านิพพานที่โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกที่หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เล็งเห็นว่านี้เป็นทุกข์ พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่านั่นเป็นสุข นี้เป็นอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้พิจารณาเห็นธรรมอันเป็นธรรมสองอย่างโดยชอบเนืองๆอย่างนี้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคืออรหัตผลในปัจจุบันหรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี